เว็บแรกนะคะก็คือเว็บสนุกนะคะที่ทุกคนเห็นนี้คือแบบกระทงของเพื่อนๆนะคือเราแบบสามารถกดดูคำอวยพรต่างๆได้ เราไปสร้างกระทงกันดีกว่าเนาะ กดสร้างกระทง เลือกกระทงก่อนจ้ะ กระทงใบตอง ปึ๊บคำอธิษฐานนะ เลือกนะคะเราจะใส่อะไรลงไปดี สุขภาพดีไร้โรคไร้ภัยแล้วก็ สามารถเพิ่มคำอวยพรได้ กดตกลงได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วก็ลอยกับใครคะเลือกเพศก่อนแก้ไข หาคนลอยด้วย เลือกใส่ชื่อคู่ ลอยกระทง น้องแมว ลูน่าครับลูน่า ตกลงพศกับลูน่า ทีนี้ก็กดตรง ลอยกระทงได้เลยจ้า ทุกคนสามารถกดดูคำอธิษฐานได้จ้า คำอธิษฐานทั้งหมดนะแบบนี้คือลอยแล้วนะคะทุกคน นี่กดดูคำอธิษฐานทั้งหมดได้ ก็ประมาณนี้ครับ นี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เว็บที่สอง เอ็ม ไทยนั่นเองค่ะ เอ็ม ไทย ดอท คอม นะ นี่ทุกคนสามารถเลือกจังหวัดที่คุณต้องการจะลอยได้เลย ภาษาอุทยานประวัติศาสตร์อุทยานละกัน กดปุ๊บ นี่ เสร็จแล้วเลือกกระทงที่คุณชอบได้เลยจ้า มี Tinder ด้วยต้อง Tinder แล้ว Tinder แบบสองดีกว่า นี่ สวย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 ต่อไปนะคะกรอกข้อมูลและคำอธิษฐานจ้า ต้องกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะทุกคน กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อนรุ่นลำหัวเว่ยนะคะ ตามนี้ได้เลย ใส่คำอธิษฐานนะจ๊ะกรอกไป เสร็จแล้วนะคะ ก็กดลอยกระทงจ้า นี่ ก็จะขึ้นคำอธิษฐานของเรานะคะทุกคนนี่ ก็สามารถเลือกดูได้นะคะ นี่ตามนี้ได้เลย สามารถดูคำนายเพิ่มเติมหรือว่าคลิกหาคนรู้ใจได้จ้ะ อันนี้ของพลอยใสเองนี่ สั่งลอยมาแล้วนี่ Tinder อันแรกเลย สวยสวยมากค่ะทุกคน นี่เราก็จะมีกระทงของคนอื่นด้วยนะคะ คลิกดูคำอวยพรได้เหมือนกันครับ มันก็จะค่อยๆลอยไป ค่อยๆลอยไปนะคะ